สวัสดีครับ ช่วงนี้นักลงทุนก็มีความสงสัยนะครับว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหน เพราะว่าเศรษฐกิจไทยก็เริ่มที่จะคลายล็อกดาวน์แล้วก็เริ่มที่จะกลับมาเปิดประเทศแล้ว และต่อจากนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนไปในทิศทางไหน หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐก็ส่งสัญญาณแล้วว่ามีโอกาสที่จะลดปริมาณ คิว อี ในขณะที่พรุ่งนี้เราก็จะเห็นคณะกรรมการนโยบายทางการเงินส่งสัญญาณการเงินของเราเช่นเดียวกัน และกองทุนที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้คืออะไร วันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันครับสำหรับกนง.จุดที่น่าสนใจจริงๆผมมองว่ามีอยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้ อย่างแรกคือเราก็ต้องมองมุมมองของกนง.ก่อน จุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือภาพรวมของโควิดซึ่งดีขึ้นกว่าการประเมินครั้งที่แล้วค่อนข้างมาก ตรงนี้ก็น่าจะทำให้กนง.มีความสบายใจมากขึ้นนะครับ โอกาสที่จะใช้นโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายก็มีโอกาสลดน้อยลงด้วยขณะเดียวกันกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้กลับมาเต็มที่ ตรงนี้เป็นจุดที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ ก็โอกาสที่จะเปิดเมืองมีสูงขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเปิดเมืองออกมาแล้ว คนจะออกมาทำกิจกรรมกันตามเดิมหรือเปล่า ตรงนี้ก็ยังทำให้กนง.มีโอกาสที่จะใช้นโยบายทางการเงินผ่อนคลายเพื่อช่วยกระตุ้นให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยหรือนักธุรกิจออกมาลงทุนมากขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนจุดที่สามที่แตกต่างไปในรอบนี้ก็คือในส่วนของนโยบายทางการคลังนโยบายทางการคลังก็ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยพยายามสนับสนุนนะครับให้ทางภาครัฐแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยสามารถใช้นโยบายทางการคลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้น ล่าสุดก็มีการขยับเพดานหนี้ขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผ่อนคลาย ก็ทำให้นโยบายทางการเงินมีความจำเป็นน้อยลงในอนาคตด้วย ส่วนจุดที่สองที่น่าสนใจสำหรับกนง.ในรอบนี้นะครับ ก็คือภาพรวมของ ตลาดการเงินณปัจจุบัน ซึ่งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยกนง.ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินเฟ้อ ซึ่งล่าสุดเราก็เห็นแล้วว่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วล่าสุดก็อ่อนค่าขึ้นไปทำระดับสูงสุดใหม่ใน รอบหนึ่งปีแล้วก็คือ สามสิบสามจุดหก ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต ก็ต้องมาดูว่ามุมมองของกนง.จะมีโอกาสที่จะใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดเพื่อช่วยลดปัญหาเงินบาทอ่อน ซึ่งอาจจะเป็นต้นทุนสำหรับผู้ประกอบการหรือเปล่า ส่วนจุดที่สามที่น่าสนใจก็คือการประกาศ ดอกเบี้ยนโยบายในรอบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายมีการประชุมกัน แล้วก็มีคณะกรรมการถึงสองท่านนะครับ ที่โหวตให้มีการลดดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็มีคณะกรรมการอีกสี่ท่านที่บอกให้คงนะครับ รอบนี้หลายคนก็เสียงแตกนะครับ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะให้เศรษฐกิจฟื้นตัวแรง แล้วก็เร็วกว่าที่ทุกคนหวังไว้ ก็อาจจะอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปนะครับ เพื่อช่วยการฟื้นตัวรอบนี้ให้เป็นไปอย่าง smooth มากที่สุด แต่บางคนที่บอกว่า มีนโยบายทางการคลังเข้ามาช่วยแล้วแล้วก็ในฝั่งของเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับอยากจะให้เห็นภาพของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมากกว่าการฟื้นตัวที่เกิดจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องลุ้นให้ธนาคารแห่งประเทศไทยคงอัตราดอกเบี้ยสำหรับ ยู โอ บี นะครับก็มองว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินครั้งนี้ครับ ส่วนภาวะเศรษฐกิจหลังล็อกดาวน์จุดที่เราควรจะต้องจับตานะครับนอกจากนโยบายทางการเงินแล้วก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจเพราะผมเชื่อว่านโยบายทางการเงินน่าจะเป็นตัวแปรตามสำหรับภาพรวมของเศรษฐกิจความเสี่ยงแรกที่ต้องระวังก็คือหลังจากที่คลายล็อกดาวน์แล้วถ้าเกิดเราออกไปใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับแต่มีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นแล้วก็ทำให้สุดท้ายภาครัฐเนี่ยกลับต้องมาล็อกดาวน์อีกรอบอันนี้ก็จะส่งผลกับภาพรวมของการบริการแน่นอนนะครับสำหรับธนาคารแห่งประเทศไทยก็เคยประเมินไว้ว่าถ้าเราคลายล็อกดาวน์สามารถดำเนินธุรกิจได้ตั้งแต่ต้นไตรมาสที่สี่นะครับโอกาสที่จะเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเห็นหกล้านคนนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถเปิดประเทศได้ช้าลงนะครับก็คือกลับไปล็อกดาวน์ใหม่อีกรอบแล้วก็เปิดประเทศปีหน้าก็อาจจะเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่ระดับแค่ประมาณสองล้านคนเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ครับสำหรับแบบที่สองนะครับก็ถ้าเราเปิดเมืองได้แต่ว่าภาคบริการไม่กลับมาเหมือนในหลายประเทศนะครับการใช้ชีวิตไฮบริดในช่วง โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้หลายคนเริ่มมีอาการคุ้นชินนะครับแล้วก็ไม่อยากจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องระวังก็คือว่าแม้ว่าเราจะเปิดการเดินทางแล้วคลายล็อกดาวน์แล้วแต่ว่าภาค service ก็อาจจะกลับมาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะต้องคิดนะครับแล้วก็ใช้นโยบายทางการเงินกระตุ้นเพื่อให้คนเนี่ยอยากออกมาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าอยากออกมาทำธุรกิจต่อครับสำหรับแบบที่สามนะครับก็คือออกมาแล้วใช้ชีวิตเต็มที่เหมือนก่อนช่วงที่จะมีโควิด สิบเก้า เลยตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับเพราะว่าต้นทุนไม่ว่าจะเป็นต้นทุน ในส่วนของการทำธุรกิจนะครับหรือว่าต้นทุนการใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยถือว่าปรับตัวสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ supply ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ deglobalization ตรงนี้ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับว่าต้นทุนทางการผลิตเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อขึ้นไปอีกนะครับใครที่ทำธุรกิจ ค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้ให้ดีเช่นเดียวกันนะครับในภาพรวมของการเปิดเมืองรอบนี้ถ้าเกิดเป็นไปได้ด้วยดีทุกประเทศสามารถเปิดไปได้ด้วยดีเราก็มีโอกาสที่จะเห็นธนาคารกลางสหรัฐใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อเนื่องนะครับเมื่อนโยบายทางการเงินเข้มงวดต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดตามไปด้วยก็มีโอกาสที่จะเห็นเงินบาทอ่อนซ้ำเติมนะครับตรงนี้ก็ จะเป็นความเสี่ยงที่ต้นทุนทางการเงินแล้วก็ต้นทุนของการประกอบธุรกิจมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับสำหรับภาพรวมของนโยบายทางการเงินในอนาคตว่าจะไปในทิศทางไหนก็ต้องติดตามทั้งภาพรวมของเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยนะครับในฝั่งของเศรษฐกิจโลกตัวที่ต้องจับตามากที่สุดก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจสหรัฐสามารถฟื้นตัวไปได้เศรษฐกิจไทยสามารถฟื้นตัวไปได้โอกาสที่จะเห็นการใช้นโยบายทางการเงินเข้มงวดในทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทอยู่ในระดับ สามสิบสองถึงสามสิบสาม บาทในปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็น base case ที่เรามองไว้แต่ถ้าเกิดมีความเสี่ยงนะครับก็คือในฝั่งของสหรัฐก่อนถ้าสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจสหรัฐกลับไปเปิดนะครับแล้วก็เจอการระบาดรอบใหม่หรือว่าจำเป็นต้องกลับไปล็อกดาวน์อีกในขณะที่ประเทศเราถือว่าผ่านไปได้เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเห็นเงินบาทที่แข็งค่าลงไปนะครับเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะต้องชะลอมาตรการการลด คิว อี ลงนะครับตรงนี้เราเชื่อว่าน่าจะเห็นเงินบาทที่แข็งค่าลงไปถึง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ได้ครับ แต่ว่าจุดที่น่ากังวลจริงๆก็คือถ้าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจไทยกลับไม่ฟื้นตรงนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับถ้าเราต้องกลับไปล็อกดาวน์อยู่คนเดียวนะครับในขณะที่ทุกประเทศเนี่ยสามารถเปิดการทำธุรกิจได้เป็นปกติแล้วโอกาสจะเห็นเงินทุนไหลออกแล้วก็เงินบาทอ่อนค่าขึ้นไปถึงระดับสามสิบสี่นะครับถึงสามสิบห้าบาทมีความเป็นไปได้สูงทีเดียวส่วนกรณีสุดท้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็คือเป็นกรณีที่เกิด variant ขึ้นมาใหม่นะครับหรือว่ามีการระบาดด้วยสายพันธุ์ใหม่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทั่วโลกเนี่ยอาจจะต้องกลับไปล็อกดาวน์หรืออาจจะต้องมีการฉีด booster shot นะครับก็ภาพรวมเราก็คงจะเห็นการใช้นโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายต่อเนื่องนะครับแล้วก็เงินบาทน่าจะอ่อนในระดับประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์ครับสำหรับกองทุนที่แนะนำวันนี้เราก็หยิบมาหนึ่งกองทุนซึ่งก็ถือว่าเป็นกองทุน flagship ของประเทศกองทุนหนึ่งนะครับซึ่งก็ชื่อว่ากองทุน ที อี เอฟ หรือว่า Thai Equity Fund นะครับกองทุนนี้บริหารจัดการโดย ยู โอ บี เอ เอ็ม ประเทศไทยเองนะครับถามว่าน่าสนใจยังไงกองทุนนี้ไม่ใช่กองทุนที่ ทำผลงานได้ดีที่สุดในช่วงล็อกดาวน์นะครับเพราะว่ากองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ถือหุ้นใหญ่ที่เป็น flagship ของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคขนส่งไม่ว่าจะเป็นในภาคพลังงานนะครับหรือว่าภาคการ ธนาคารและสื่อสารค้าปลีกเห็นว่าในช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ยกลุ่มธุรกิจใหญ่ของไทยไม่ได้ outperform มากนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถคลายล็อกดาวน์แล้วเศรษฐกิจกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เนี่ยก็มันจะจะมองกลับกันก็คือในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มี upside สูงอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ข้อที่เด่นที่สุดของกลุ่ม การลงทุนที่เป็น flagship ของประเทศเนี่ยก็คือเป็นการลงทุนที่มีความแข็งแกร่งในเชิงพื้นฐานสูงนะครับไม่ใช่หุ้นที่เป็น growth เติบโตสูงมากนะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถทำกำไรได้ทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นการเปิดเมืองขึ้นมาโอกาสที่จะเห็นหุ้นกลุ่มนี้กลับมา outperform ตลาดหรือว่าขึ้นมาในระดับที่เหมาะสมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงแน่นอนครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับก็อย่างที่เราคุยกันไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวขึ้นมาดีนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายทางการเงินก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดธนาคารแห่งประเทศไทยใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดขึ้นนะครับหรือว่าพูดในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดการเงินโดยรวมของประเทศก็อาจจะไม่ได้อู้ฟู่หรือว่าสดใสอย่างที่เรามองเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดกลับไปติดโควิดกันอีกรอบนะครับหรือว่าต้องกลับไปล็อกดาวน์กันอีกรอบเนี่ยหุ้นของประเทศไทยหรือว่าหุ้นที่เกี่ยวกับการ reopening นะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับในการมองตลาดการเงินแล้วก็นโยบายการเงินในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องนะครับในช่วงปีนี้ปีหน้าที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องจับตาด้วยนะครับว่าภาพรวมของเศรษฐกิจหลังคลายล็อกดาวน์จะออกมาในทิศทางไหนถ้าเกิดเศรษฐกิจไทยสามารถ outperform ต่างประเทศได้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นนโยบายทางการเงินที่เข้มงวดขึ้นเงินบาทแข็งค่าแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดต่างประเทศเขาเปิดได้นะครับแต่ว่าของเราเนี่ย มีความเรียกว่ามีความชะลอตัวนะครับจากการระบาดที่ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องก็อาจจะทำให้หุ้นไทยเนี่ยไม่ได้มีเสน่ห์มากสำหรับกองทุนแนะนำนะครับเราก็ยังเชื่อว่า เศรษฐกิจไทยน่าจะสามารถผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง น่าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วก็แนะนำลงทุนในกองทุน ที อี เอฟ หรือว่า Thai Equity Fund ครับ